สว
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้
ดอกตัวเมียยังไม่ออกออกแต่ดอกตัวผู้
เราก็ก่อไฟนึ่งข้าวอยู่นะคะ
มาลุ้นกันนะคะว่าป้าดาจะก่อไฟติด
ใช่
เปลี่ยนฟืน
ไหม
เกสรไง
ค่ะฟืนแห้งมาใส่ฟืนเปียกมันไม่ติด
ถ้าเอาตัวเมียออกมันก็จะมีลูกออกมาติดเลย
อ๋อ
มันเปียกน้ำมันจะไม่ติด
เออ ไปเอางายางมาไว้
นั่นแหละ
เดี๋ยวยังไปเก็บอยู่มันนี้นะยะ
สวัสดีทุก
เขา
อืมเก็บ
ท่านนะครับ
จะไปเก็บมาไว้
งายางมาไว้
นี่
แล้วกัน
แปลกกว่านั้น
มันจังสำบาย
ไป
แปลกกว่านั้น
ครับ
เดี๋ยวเราก็ตั้งหม้อข้าวไว้เราก็ลงไปเก็บ
ของลุงหว่างข้าวโพดออกดอกแล้ว
ผักนะคะ
ต้นน้อยๆน่ะนะ
ไป
เอา
เราจะเก็บดอกฟักทอง
ไม้ฝรั่ง
สองขา
นะคะ
นี่เอามาแซมนี่
ก็อย่าลืมเข้าไปรับชมคลิปให้กำลังใจนะฮะ
หน่อเวลาเรา ที่กินหน่อไม้ฝรั่งนะป้าไปบ้านแซม
ให้กับแม่ดาป้าไทยบ้านย่าชิ
เสือ มาลุ้นว่าเห็ดของเราจะออกไหมเนี่ยฝนตกแล้ว
ลุงวางน้องตองเด้อนะฮะ
มา
หอมออก
หมวดฟื้นเด้อ
ทีนี้เราก็จะมาเก็บดอกฟักทองนะคะ
ป้าคำใส ปุ๊แม่น้องหมิวแอร์แฟมิ
หน่อไม้ฝรั่ง
นี่
ลี่
มันอยู่
ช่วงนี้นะคะ ดอกตัวผู้มันออกก่อนแล้วก็เก็บดอกตัวผู้ไปกินก่อนนะคะ
สำคัญเลยก็ต้องช่อง นะป้าแตนชาแนลกับมนโอมชาแนลนะฮะ
เพราะว่า เอาไปทำเมนูอาหารนะคะแกงใส่ปลาแกงใส่หน่อไม้เนาะ นี่ เราก็เก็บ ดอกตัวผู้ไปกินก่อนนะคะ
ไม่ต้องเก็บเร็วไม่ต้องเก็บเร็ว เดี๋ยวไม่ถึง8 นาทีเก็บช้าๆ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปต่อไอ้อื่น
โอ้ฉลาดนะเนี่ย
นี่เห็นไหม
อุ้ยมันมีอะไรอยู่ข้างในนู่น
มีแมลงที่คอยผสมเกสรไง
อ๋อ
นี่แหละ
แล้วเขาไม่กัดเราเหรอน่ะ
ไม่
ไม่เขาไม่ตอดกึกเราไปเหรอ
อันนี้ไม่มีพิษมีภัยนะอันนี้นะ
อ๋อเหรอ
มันไม่มีพิษมีภัย
นะก็เป็นมิติใหม่ของการปลูกฟักทองนะปลูกกินดอกนะครับผม
นี่ ปลูกกินดอกนะคะ FC จ๋า เห็นไหม
เฮ้ยดาด้า
คนสมัยโบราณเขาบอกว่าไปจีบสาวจนดอกมะอื้อบานเผื่อจังเมื่อ
คือแปลว่า
แปลว่าไปตั้งแต่ตอนหัวค่ำจนสว่างไงดอกมะอื้อบานย่ำมือเช้า
เม็ดทองอันนั้น เม็ด ป้าที่บ้านก็เอาไป
ยังไม่กลับ
ให้ดอกมะอื้อบานก่อนจังสีเมื่อ
อืม อืม
นี่นะ
เนี่ย
ดอกมะฟักทองบานแล้วนะคะ FC
ไม่น่าเชื่อนะว่าหนอนมันจะกินไม้ของ
แล้วมันจะออกดอกอีกทียังไงถึงจะได้เห็นลูกเนี่ยอยากรู้มากเลยนะเนี่ย
อ๋อก็คือมันจะออกดอกตัวผู้ไปก่อน
อืม
แล้ว
ลูกต้องดูพุ่มโน้น
ค่อยติดดอกตัวเมีย
ต้องดูพุ่มโน้นหลังบ้านเสือเนี่ย
อืม
พุ่มโน้นมันมีลูก
ก็มันก็ต้อง
แล้วไม่ได้ดูยากเลย
มันต้องให้พร้อมที่จะออกลูกก่อนมันถึงจะออกลูก
ใช่ นะไม่ได้
อืม
ต้นโน้นอาจจะมีลูกเนี่ย
แล้ว แล้วรู้ไหมว่า ฟักทองหรือฟักหอมหรือว่าแตงนี่มันจะเป็นดอกตัวผู้ตัวเมียอยู่ต้นเดียวกัน
ครับ
นี่
มันจะ
เสือ
ดอกตัวผู้ตัวเมียอยู่ต้นเดียวกัน
แต่ต้นนี้เนี้ยมันอยากออกลูกออกลูก
ไหน
ถ้า
มะเขือ
ต้นไหน
ออกลูกก็
เทศ นี่ไงมันอยากออกลูกออกลูกเลย
คงจะไม่สมบูรณ์เนาะ
เรานับลูกเรานับไอ้ฝักข้าวโพดแล้วนะได้23นะตอนนี้
เออเหรอ
เดี๋ยวต่อไปเสือก็จะนับฟักทองไม่หวัดไม่ไหว
โอ้โห
แต่อย่าหลงก็แล้วกันนะ
โอ้โห นะรอดูนะคุณผู้ชมนะ
แต่เรารู้มะเขือตรงเนี้ยแดงแล้วนะเนี่ย
อ้าว ลืมเห็น
นี่ โอ้โห
มะเขือเทศหลังบ้านเรา
พอได้น้ำฝนนะคะผักของเราก็แตกงอก
แดงแล้ว
ถั่วเนี่ยไม่เห็นทำร้านนาทีบอกจะทำนู่นพลาดไปหมดแล้ว
แตกขึ้นมาทันทีเลย เสือทำค้างเลยถั่วน่ะ เวลาเสือจะตำเสือก็เอาครกมาใต้ค้างมันก็ตำโลด
นี่นะฮะคุณผู้ชมดูนะมะเขือเทศนะเริ่มแดงแล้วนะฮะ
นี่นะคะ ได้แล้วนะคะดอกฟักทองเนาะแกง แต่ผักซื่อๆกับแซ่บค่ะ
นี่ มะเขือเทศนะฮะอยู่หลังบ้านเรานี่เองนะฮะ
ลวกจิ้มน้ำพริกก็แซ่บนะคะนี่นะคะแต่ว่าเห็ดของเราไม่ได้ผลนะไม่เป็นไรค่ะ
ทำ หลังคานะแล้วก็ราวบันได นะครับ
ไม่ได้ผลก็ไม่เป็นไรเนาะ
แล้วก็ไซส์เล็กสุดก็น่าจะเป็นเหล็กที่เป็น
นี่ ผักขมนี่ก็โอ้โหกำลังดีดีนี่กำลังพอกินเลยนะคะ FC
ทำลูกกรงเนาะนะครับล้อมรอบนะฮะ แล้วก็ซี่บันไดเนี่ยนะจะมีเหล็กทั้งหมด
อย่าให้โตนะคะอย่าให้โตกว่านี้นะ
3ไซส์นะคุณผู้ชมนะฮะ
ขนาดนี้แหละกำลังพอดี เนาะแต่ว่าแม่ดากำลังรอคอยแตงอยู่ว่าเมื่อไหร่มันจะออกลูกนะ
เดี๋ยวไป ลองถามนะ
นี่
แอดชัยดูก่อนเนาะนะว่า
กำลังรอดูอยู่อุ้ยออกลูกแล้วนี่ไงหนึ่งลูก
ถ้าทำชั้นดาดฟ้าทำชั้นลอยแบบนี้นะ งบประมาณเท่าไหร่นะเอาแค่ค่าอุปกรณ์ก่อนนะยังไม่รวมงบช่างนะ
ดีใจจังเลย
แต่คิดว่าถ้าจะทำจริงๆก็คงให้ช่างข้างนอกทำให้แหละนะ
มะเขือเทศนะคะ
เพราะลุงช่างเนี่ยนะโอ้งานเยอะนะคุณผู้ชมนะไม่อยากจะไปรบกวน
ฟักทองนะคะฟักทองแล้วก็ถั่วนะคะ
ลุงช่างเนาะนะ
อีกหน่อยเราก็ได้เก็บถั่วไปตำ
แต่เรื่องห้องน้ำนะอัปเดตเลยแล้วกันเนาะ
อัปเดตห้องน้ำ
เรื่องห้องน้ำเมื่อวานคุยกับลุงช่างแล้วนะ
ว่า
เดี๋ยวลุงช่างบอกว่า เสร็จจากร้านก๋วยเตี๋ยวจะมาทำห้องน้ำให้
โอ้ขอบคุณค่ะ
ลืมเล่าให้ FC ฟังเนาะนะครับ
เนาะ ดีใจด้วย
ก็
เพราะว่าลุงก็ต้องทำอันที่สำคัญก่อนนะคะเพราะว่ายังไงเราก็
เร็วๆนี้แหละนะฮะเพราะว่า เอาตรงๆคือตอนนี้พี่เสือ
สาวมนกับแอดชัยนะคะก็อนุญาตให้เราได้ใช้ห้องน้ำ
แม่ดา ป้าไทยบ้านเราใช้ห้องน้ำของสาวมน
หรือว่าทำครัวนะคะเนาะก็ขอขอบคุณทาง
รบกวน
สาวมนกับแอดชัยนะคะเนาะที่ใจดีใจกว้างนะคะ
แม่ดากับป้าไทยบ้านมาหลายเดือนแล้ว
เราก็ ให้ลุงเสร็จธุระอันที่สำคัญก่อนนะคะเพราะว่า FC ก็
ก็เตรียมนะเตรียม
เร่งบอกว่าเมื่อไหร่จะทำ ร้านอาหารตามสั่งนะคะเวลาเข้ามาแล้วก็ได้นั่งกินอาหารหรือว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะ
มาลุ้นห้องน้ำหรือห้องน้ำ กับ แม่ดาไปพร้อมๆห้องน้ำจะอยู่ตรงไหนตรงไหน
เนาะจะได้ไม่ต้องออกไปข้างนอกข้างนอกก็ไกลนะคะ ออกไปข้างนอกก็ไกลนะคะ FC เข้ามาก็ได้นั่งหรือว่าได้กินแบบว่าหิวหิวมาแบบนี้เนาะ
จะทำแบบไหนนะเป็นหลังคาไม้ หรือว่าเป็น ใหญ่สั้น
ก็ได้นั่งได้กินนะคะให้ลุงเสร็จ
หรือว่าอะไรยังไง เมื่อวานนี้พี่เสือก็
ของลุงก่อนนะคะของเรา
ไปคุย ไป
ก็มีห้องน้ำใช้อยู่นะคะ บ้านสาวมนเนาะ
วันเที่ยงก็ได้เห็นห้องน้ำของ
นะคะให้ลุงเสร็จก่อนค่อยทำนะคะ ส่วนมะละกอนี้อุ้ย
น้องแหม่มนะเราเรียกว่าน้องแหม่ม
โตไวจริงๆนะคะนี่
ลูกคนเล็ก
แบบว่าออกลูกได้แบบพอดีตำนะ
ของคุณ น้อง
น้องนาเดียก็จะเก็บไปตำทุกวันนะคะนี่แหละพอดีพอดีพอดีเลยนะคะ
สาวคนสวยของช่าง ได้เห็นห้องน้ำแบบ
มันก็โตไวด้วยนะคะ
สองห้องนะเป็นห้องน้ำแฝด
น้องนาเดียก็จะตำแบบพอดีถ้าลูกใหญ่แบบนี้นะ
แล้วก็
มันตำไม่หมดแล้วก็เสียดายนะคะทิ้งเนาะ
มันเป็นไซส์ที่พอดีมากเลยนะ
ทิ้งแบบนี้นะ ลูกเล็กๆแบบนี้แหละตำได้พอดีเลยนะคะ เมื่อวานนี้นะความจริงลูกเล็กๆแบบนี้นะตำได้2 ครั้งนู่นนะ
แต่ไม่แน่ใจว่าไซส์เท่าไหร่ ตามรอยคร่าวๆ น่าจะเป็น
น้องนาเดียตำได้ทีละครึ่งเนาะ
สองห้อง
แต่ถ้าลูกใหญ่มันก็กินไม่หมดก็เอาไว้กินสุก
ก็คาดว่าอาจจะเป็น ห้องส่วนแห้งของห้องหนึ่ง
นี่แม่ดาก็จะขุด
ห้องส่วนตัวห้องหนึ่งหรือเปล่า
แม่ดาก็จะขุดตรงนี้นะ
หรือเป็นห้อง ใช้ส่วนตัวห้องหนึ่ง กระท่อมไว้สำหรับ
ขุดตรงนี้นี่ปลูกมะละกอไปตามแนวคันนานะคะ เห็นไหมนี่หลังบ้านของสาวมนแอดชัยนะคะแม่ดาปลูกไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าแอดชัยบอกว่าปลูกเลยนะคะ ปลูกเลยก็ปลูกอยู่ด้วยกันกินด้วยกันนี่แหละค่ะ แม่ดาไม่ได้ปลูกเป็นส่วนตัวนะปลูกเป็นส่วนรวม ใครมาก็สามารถหยิบกินเก็บกินได้ใส่ นี่มะเขือนะคะ แม่ดาก็ไม่ได้กินหมดหรอกค่ะ ใครอยากก็มาเก็บได้อย่างพริกก็เหมือนกันปลูกไว้เยอะๆนะคะ เราก็อยู่ด้วยกันกินด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกัน เหมือนคนเหมือนพ่อแม่เราสมัยรุ่นอะไรนะรุ่นเราไม่มีค้าขายรุ่นแบบว่า มีอะไรก็แบ่งปันกันกินมีอะไรก็เจ้ามีโน่นค่อยมีนี่นะคะ ก็กินด้วยกันนะคะเนาะ ก็แม่ดาก็พยายามหามาปลูกไว้อันไหนที่ จำเป็นหรืออันไหนที่สำคัญ นะอย่างตำลึงแม่ดาก็เอามาปลูกนะคะ เราจะได้อ่อมใส่ อะไรยอดมะระนิดนึงยอดตำลึงสักกำมือนึงนะคะอ่อมใส่กระดูกหมูใส่ไก่นะคะล้วนแล้วแต่เป็นสมุนไพรทั้งนั้นนะคะเนาะนี่อย่างมะเขือนะคะมะเขือพวงอย่างมะเขือพวงนะคะ ที่ยังไม่ได้เนาะมะเขือก็ได้แล้วนะคะมะเขือพวงยังไม่ได้ แม่ดาก็จะพยายามเอามาให้ได้ทุกอย่างนะคะ แบบว่าเราต้องการอะไรให้มันได้ครบหมดทุกอย่างเนาะ
โทรศัพท์ใครปลุก โทรศัพท์ใครปลุกแล้ว
ของน้องนาเดีย นี่นะคะเราก็ก่อฟืนก็ถ้าสมมติว่านึ่งข้าวสุกเราก็ตั้งหม้อแกงได้เลยนะคะเนาะหรือว่าปิ้งย่างได้เลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ยูโรด้วยนะคะ
โอ้ย
เดี๋ยวเราเอานี้ออกก่อน นี่ เราก็ลงถัง สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ ค่อยๆขยับขยายนะคะเนาะ เราก็ค่อยๆขยับขยาย